สวัสดีนะครับผม วันนี้เราเอาล้อพายมาส่งนะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับพี่
ครับ
โอ้วันนี้อยู่แถวทุ่งน้อยโพทะเลนะ
ครับ
ใส่เลยไงพี่
อะไร
ใส่เลย <laughs> อยากรอ โอ้ยางมันหมดแล้วอะ นี่นะ แต่อย่างนี้ขอบอกเลยว่านิดเดียวก็ติด เนี่ย อันนี้ แอล สี่ห้า นะครับ นี่วันนี้ไปส่งก็มี เอ็ม หกสอง กับ แอล ห้าสิบ กับคันนี้แหละ หกสอง นี่คือใหญ่มากนะท่านผู้ชมดูดิ
รถไถทองคำ
คนละอย่างกันเลยอะ พี่ต้องช่วยผมยกหน่อยนะมันหนัก
ได้ได้ได้ อย่างนี้มีอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมบ่อย
ติดติดบ่อยไหมพี่ ก็ยางมันหมดแล้วอะ
บ่อย เออ
เนี่ย
ได้เลย
<laughs>
อันนี้ใส่อันนี้มันจะช่วยได้ไหม ได้เยอะ
เนี่ยช่วยไม่ได้ไม่รู้จะว่ายังไงละ
ช่วยได้ในระดับหนึ่งอะนะแต่มันก็มันก็นั่นเกินไปนะ
ครับ ครับ
มัน
โอ้ช่วยได้เยอะพี่
ใช่
อันนี้มันจะเป็นเรเดียนอยู่แล้วอะเนี่ย
ครับ
<laughs> เปลี่ยนยางคู่หนึ่งก็หลายบาทแล้ว
โอ้โห เกือบสองหมื่นนะ
เออดูดิ
ตอนนั้นมันแรงอยู่
ครับ ถ้ามี มีพายช่วยได้เยอะ
ใช่
ซื้อพายก็ประมาณไม่ถึงหมื่น
ครับ
<laughs> ตอนนี้เราใส่ วงก่อนนะ <laughs> มองดูแล้วมันแบบ อันนี้มากอะเหมือนกับเหมือนกับว่ายางพี่เขามันมันสึกเยอะเนาะดูชักได้เยอะมากนะ เราคลายก่อน นี่นะ ถ้าผู้ชมจะชักแบบให้มันเลยล้อแบบนี้ก็ได้นะครับ <laughs> นี่นะ แต่โดยรวมก็จะประมาณนี้นะก็จะลงประมาณนี้แหละ แหมหล่อเลยนะครับ สุดยอด ช่างใหญ่มาเลยนะครับ
นี่ไง
ยิงเปิดเปิด นี่ ลืมเอาบล็อกมา
อ่ามีอะไรวะ
เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ <laughs> เสร็จแล้ว ยังรอ <laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไอ้
ครับ
เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปอีกหนึ่งงาน
<laughs>
แหมตำบลทุ่งน้อยเลยจังหวัดพิจิตรครับ
เออ ครับเออ
แอลสี่ห้า
มันก็ ช่วยได้เยอะนะพี่เนาะเพราะว่าดอกยางมันก็โลนละ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อันนี้ ครับเดี๋ยวก็รู้ติดแน่นอน <laughs> อีกข้างหนึ่งนะครับ ไปโอเคนะเดี๋ยว เราเดินทางไปส่ง เอ็ม หกสอง ก่อนไอ้โห เอ็ม หกสอง กันต่อนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ